ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่าเสร็จไปอีกหนึ่งเคสแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันว่าผ่าตัดเจ็บไหม เคสนี้นะคะ หมอผ่าแบบเปิดแผลใหญ่ เนื่องจากว่าเลนแข็งมากเลยนะคะ แล้วก็มีเลนสั่นด้วยกระจกตาก็ดูเหมือนขุ่นๆด้วยนะคะ ไหนลองโชว์เลนหน่อย ไหนเลน นี่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โชว์เลนให้ดูหน่อย โชว์กันในกล้อง คุณลุงโชว์ในกล้อง ไม่เอาเลนสิ เลนนี่เลนอยู่ในมือเนี่ย
อ๋อ
โชว์เข้าไปในกล้อง โชว์เข้าไปในกล้อง หันอีกด้านหนึ่งหันอีกด้านหนึ่งเอาขึ้นมาอีก เอาขึ้นมาอีก เห็นนี่เห็นไหมเลนคุณลุง คุณลุงเป็นไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ไปเจ็บนิดนิดหน่อยหน่อย
เอามือลงได้เลยค่ะ เจ็บนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ คุณลุงเก่งมากเลย คุณลุงไม่กลัวเลย
โอ้ไม่กลัวหรอก
และเล่าความรู้สึกให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้ดีทุกอย่าง
<laughs> ดีเลยไม่เจ็บเลย
<laughs> ครับ
ไม่กลัวเลยเนาะไม่น่ากลัวเลยเนาะผ่าต้อกระจก
ครับ ไม่กลัวหรอก
โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็ส่งคุณลุงกลับบ้านนะคะ ค่ะ แป๊บนึงค่ะ